กราบขอโทษอาจารย์นะคะ
ไม่เป็นไร มันต้องเดินหน้าต่อ น้องเป็นผู้หญิง
ครับ
แล้วก็เป็นเด็กที่ สำนึกแล้วก็ไม่ไม่ได้ไม่ได้เหมือนกับว่าต้องตะแบงแถไปอีกแล้วเมื่อน้องโมนะครับแสดงความบริสุทธิ์ใจ แบบนี้ก็ ไม่เป็นไร อาจารย์ก็ ให้มันก้าวผ่านไปแล้วก็ไม่ต้อง กระแนะกระแหนกันอีกไม่ต้อง ไม่ต้องเหน็บแนมกันไม่ต้อง เอาชนะกันอีก
ค่ะ
นะครับไม่ว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรไม่ว่าจะ คลิปต่างๆมันจะล่องลอยไปที่ไหนก็แล้วแต่ก็ให้มันผ่านไป
ตามกันมาอย่างต่อเนื่องเลยนะคะคุณผู้ชมสำหรับประเด็นของลำไยไหทองคำหลังจากที่บอสแดนเซอร์ชายที่เป็นประเด็นกับลำไยมาออกรายการโหนกระแสและต่อมาก็เป็นโมอดีตแฟนเก่าบอสและล่าสุดค่ะคุณผู้ชมถึงคิวของนายห้างประจักษ์ชัยมาออกรายการโหนกระแสเช่นเดียวกันโดยนายห้างประจักษ์ชัยได้มาเปิดใจเอาไว้บอกว่าผมต้องเรียบเรียงหลักฐานว่ามีคลิปจริงไหมเราขอแค่ลบอย่าเผยแพร่เราไม่ได้ศึกษาเลยว่ามีคลิปกี่ตัวกี่อันตอนนั้นทางด้านของแอนภรรยาเป็นคนจัดการปิดข่าวทั้งหมดถ้าเราอยู่ตรงนั้นวันนั้นก็คงซอฟต์กว่านี้และจ่ายเพื่อให้น้องปิดข่าวมันรัดกุมกว่านี้สิ่งที่น้องได้ไปก็คือในเรื่องของน้ำใจที่ให้เขาไปอยากให้เรื่องมันจบไปตรงนั้นเลยหลังจากเกิดเรื่องขึ้นเนี่ยทางด้านของหนุ่มกรรชัยก็ถามว่าได้มีการคุยกับลำไยไหมทางอาจารย์ประจักษ์ชัยบอกว่าได้แต่แค่ให้กำลังใจกันเราไม่ได้ไปพูดไปถามว่าทำไมต้องไปทำแบบนั้นและในหลายๆท่านก็มองว่าเป็นการรีดทรัพย์เราเองก็พูดอะไรมากไม่ได้หยิกเล็บก็เจ็บเนื้อผมเองไม่ได้ปกป้องลำไยจนไม่ลืมหูลืมตา แล้วที่เอามิวสิกวิดีโอออกมาว่าเป็นคอนเทนต์หรือเปล่าอยากจะบอกว่ามันไม่ใช่คอนเทนต์แต่เราเนี่ยจะปล่อยก่อนสงกรานต์และลูกค้าก็ขอมาด้วยส่วนบอสน่าจะให้บอสออกจากไหทองคำเราอยากทำให้สถานการณ์มันดีขึ้นแต่เรายังไม่ได้เจอไม่ได้คุยกันเลยเราก็สกรีนแค่ศิลปินก่อนจะไปรับแดนเซอร์เข้ามาเนี่ยเราได้เช็คประวัติก่อนไหมอันนี้ไม่มีรับมาก็คือรับเฉยๆลำไยเป็นคนจัดออดิชั่นที่บ้านของลำไยทำไมถึงประกาศฟ้องตัวโมถึงร้อยล้านผมก็คิดว่าเมื่อน้องละเมิดข้อพิพาทและมีพี่ๆทนายบอกว่าคือการประทุษร้ายต่อชื่อเสียงและศิลปินของค่าย ในขณะเดียวกันค่ะคุณผู้ชมทางรายการเนี่ยได้เซอร์ไพรส์ค่ะด้วยการให้โมมาออกรายการในโหนกระแสวันนี้เลยเพราะโมเนี่ยอยากจะขอโทษอาจารย์ประจักษ์ชัยและโมก็ยังยืนยันว่าคลิปที่ส่งไปให้แม่บอสเนี่ยแค่อยากจะยืนยันสิ่งที่บอสทำคือความจริงหลังทำสัญญาก็ลบวันนั้นเลยเราลบคลิปต่อหน้าบอสเพราะแม่แอนไม่ได้อยากดูคลิปอะไรซึ่งโมก็ปฏิเสธเรื่องการแบล็กเมย์บอสตั้งใจถ่ายคลิปเรื่องจะเอาเงินหนีไปอยู่ด้วยกันโมบอกว่าเราไม่เคยพูดเลยบอสแค่ต้องการหาทางลงมากกว่าและช็อตที่ทำให้โซเชียลถึงกับซึ้งใจค่ะเมื่อโมได้เตรียมพวงมาลัยใส่พานมาขอขมาในห้างประจักษ์ชัยในรายการ ซึ่งทางด้านของโมได้กล่าวว่าเรื่องทั้งหมดมันเกิดขึ้นจากเด็กอาจารย์ต้องลงมาเคลียร์ต้องลงมามันไม่จำเป็นเลยหนูอยู่กับบอสมารู้ว่าอาจารย์สนับสนุนบอสอยากจะกราบขอโทษอาจารย์โดยอาจารย์ประจักษ์ชัยได้ให้อภัยและก็จะไม่ฟ้องโมแล้วและได้กล่าวว่าน้องเป็นผู้หญิงต้องเดินหน้าต่อเมื่อวานผมยังดุดันอยู่ในเมื่อน้องโมแสดงความบริสุทธิ์ใจให้มันก้าวผ่านไปไม่ต้องเหน็บแนมกันอีกขอให้โชคดีเงินทองก็เอาไปใช้ให้เกิดประโยชน์ค่ายไหทองคำมันเป็นทั้งชีวิตที่ผมสร้างมาลำไยมันก็พลาดผมยอมเจ็บ
คือ
โอเค เข้าใจ
คือหนูอยู่กับบอสอะค่ะอาจารย์แล้วหนูหนูรู้ตลอดว่าอาจารย์แบบคอยป้อนงานให้ คอยแบบ ผลักดันแฟนเก่าหนูอะค่ะหนูหนูรู้ว่าอาจารย์แบบ
ครับ
เป็นยังไงอะค่ะแล้วแล้วเหมือนหนูไปทำให้มันแบบ เป็นแบบเนี้ยค่ะหนูเลยอยากกราบขอโทษอาจารย์นะคะ
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรคือ ผมเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้
ครับ
ก็เจ็บปวด สิ่งที่ผมทำได้ก็คือ กลืนกลืนทั้งเลือดและก็กลืนทั้งน้ำตา เพื่อ มันต้องเดินหน้าต่อ น้องเป็นผู้หญิง
ครับ
แล้วก็เป็นเด็กที่ สำนึกแล้วก็ไม่ไม่ได้ไม่ได้เหมือนกับว่าต้องตะแบงแถไปอีกแล้วผมไม่คิดว่าจะเหตุเกิดเหตุการณ์ในแบบนี้เมื่อวานนี้ผมยัง ยังดุดันอยู่ยัง พี่หนุ่มบอกว่า ในรอบ แปดเก้า ปีที่ผ่านมาเนี่ยผมเนี่ยดุดันกว่านี้เยอะแต่ว่าในเมื่อ เมื่อน้องโมนะครับแสดงความบริสุทธิ์ใจ แบบนี้ก็ ไม่เป็นไร อาจารย์ก็ ให้มันก้าวผ่านไปแล้วก็ไม่ต้อง กระแนะกระแหนกันอีกไม่ต้อง ไม่ต้องเหน็บแนมกันไม่ต้อง เอาชนะกันอีก
ค่ะ
นะครับไม่ว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรไม่ว่าจะ คลิปต่างๆมันจะล่องลอยไปที่ไหนก็แล้วแต่ก็ให้มันผ่านไป
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ขอให้โชคดี
ขอบคุณค่ะ
เงินทองก็เอาไปใช้ให้มันเกิดประโยชน์
ค่ะ เกิดประโยชน์อยู่แล้วอาจารย์
ดูแลตัวเอง
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณพี่หนุ่มด้วย
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผมครับ ก็ก็จริงๆ